Welcome to my party, we're just getting started. A life is
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Kriter Channel แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Lost in Play เป็นเกม puzzle แนวจินตนาการ เดี๋ยวเราลองไปใช้จินตนาการของเรา สร้างเรื่องราวดีๆกันดูนะครับโอ้กบน้อย ฮะ นี่แน่ ฮะทำไม่ทันล่ะ เราไปเดินดูกันดีกว่าว่าข้างหน้ามีอะไรอยู่บ้าง อืม ดินแดนแห่งนี้มันช่างเงียบสงบดีจังเลยนะ เฮ้ นกใช่ไหมน่ะ นกเหรอเอ๊ะ นกใช่ไหม นก เอ๊ะ นก นกใช่โอ้ ใครอ่ะ คงเป็นพูดเหรอมั้ง เขาบอกให้เราไปทางนี้เหรอ ฮะ ใครโทรมา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Palopizzica? Uh.
อู้โอ้
Slano Gabo.
อย่าดูหนูสิคะ โอ้ คุณแม่โทรมาตามให้กลับบ้านแล้วแหละ เราคงต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวคุณแม่จะดุเราเอานะ เอ๊ะ กระจกแตกงั้นเหรอ ฮะ หมี เมื่อกี้หมีใช่ไหม อืม นี่แน่ ฮะ น่ารักจัง อันนี้คืออะไรน่ะ แก้วเหรอ เราต้องเก็บแก้วสินะ ฮึบ ฮึบ โอ้ เรากระโดดข้ามไปมาแล้วหินก็จะลอยได้ แบบนี้ จึง ได้แก้วมาแล้ว เย้โปติติติตีอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรมาแปลให้ฟังก่อน คุณพูด คุณพูดไปไหนแล้ว เฮ้ ดอกไม้เรืองแสงเหรอ หู กดแล้วมันก็จะเรืองแสง ว้าว โอ้ ตัวอะไรน่ะ เหมือนปลาดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้น้ำเลย โอ้โอเมื่อกี้ฉันดึงคงเจ็บสินะ โอ้โอไม่ร้องนะ โอ้คุณปลาว่ายบนดินได้ด้วย เอ๊ะเอ๊ะคุณพูดไปไหนแล้วนะ เฮ้ประตูลอยอยู่ในอากาศเหรอ
Kachuachi kulukuru.
ว่าเรายังไม่มีกุญแจเราเข้าไม่ได้ งั้นเราจะต้องเดินทางไปตามหากุญแจก่อน Lost in Play โอ้ พูดน้อยผีเสื้อเต็มไปหมดเลย ลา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  คุณพูดอยู่ไหนนะ คุณพูดอยู่ไหน เฮ้ มีคุณเจ้าชายกบและคุณเป็ดด้วยเหรอ โอ้ คุณเป็ดก็มีแก้วเหมือนกัน คุณเจ้าชายกบก็มีแก้วเหมือนกัน อืม เราก็มีแก้วเหมือนกันนะ นี่ไง นี่ไงแก้วของเรา โห อะไรน่ะ อะไรน่ะ คุณพูด โอ้ กุญแจงั้นเหรอ ต้องเป็นกุญแจที่เปิดประตูเมื่อกี้แน่ๆเลย ไปไปไปเรารีบไปที่ประตูกันก่อนดีกว่า จะมีอะไรอยู่ในประตูนะ เราต้องเลือกกุญแจก่อน นี่ไง กุญแจ ไขประตู เอ๊ะ เข้าไม่ได้เหรอ เราจะต้องทำการแก้พัซเซิลก่อน โอเค ถ้าเดาไม่ผิด น่าจะ เราน่าจะต้องทำ อ่า ถูกด้วย ให้เป็นสีแดงให้หมด เย้ โอ้ อะไรน่ะ แล้วประตูไปไหนนะ ประตูมิติงั้นเหรอ นี่เราได้ฝักบัวรดน้ำมาแหละ เอ่อ นี่ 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 เราได้นี่มา
Kachukanaluk.
โอ้ เรามากินน้ำด้วยกันนะ อันนี้ของคุณเจ้าชายกบ อันนี้ของคุณเป็ด อันนี้ของคุณพูด และนี่ของเรา ดื่มน้ำกัน ฮุเล่ ฮือ เฮ้ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ้าว ทั้งหมดนี่คือเรื่องราวที่เราฝันไป มันไม่ใช่ความจริง โอ้ฮะ เช้าแล้วเหรอ โอ้ยังอยากนอนต่ออยู่เลย ยังไม่อยากตื่นเลยอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะ เน่เน่ นี่เน่ พี่ชาย พี่ชายตื่น นี่แน่ พี่ชายตื่นได้แล้ว พี่ชาย พี่ชาย เราปลุกได้ไหม พี่ชายตื่นเถอะ
Ooh.
โอ้โห ฟองเต็มเลย อะไรอะ อะไรอยู่ใต้เตียงอะ ฮัลโหล ฮะ โอ้ ตัวอะไรอะ เราน่าจะต้องใช้นาฬิกาปลุก อ้าว
Hmm.
นาฬิกาปลุกเสียเหรอเนี่ย
Apika jadi tak pakan.
เราต้องใช้ไขควงไขลานแล้วก็ถ่าน เราเห็นไขควงแวบๆอยู่ข้างบน แล้วเราจะไปเอายังไงล่ะ อันนี้คือโคมไฟ โคมไฟ จึงอือแสบตา อืม อะไรอยู่ใต้เตียงนะ โอ้ แมว แมวนี่นา เฮ้ เจ้าแมวน้อย หุ่นยนต์เหรอ เราจะได้อะไรจากหุ่นยนต์กันนะหู ว้าว มี โอ้ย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 ยิงเลเซอร์ได้ด้วยโห โอ้ยผมไหม้หมดเลย เอ๊ะ นี่ไง มีถ่านหล่นมาหนึ่งอัน เย้ เราได้ถ่านแล้ว อย่างต่อไปเสื้อเหรอ ใต้เสื้อมีอะไรอยู่นะ อือเสื้อเหม็นมากเลยอ่ะ ไม่ได้ซักแน่ๆเลย ลังนี่นะ เราต้องเอาลังนี้ ปีนขึ้นไปเอาไขควงได้แน่ๆเลย ขึ้นไปเอาไขควงก่อนนะ อืมอึ๊บอืมอึ๊บอึ๊บ นี่แน่ อุ้ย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 เฮ้ได้มาแล้วไขควง เหลือลาน เหลือลาน เราทำอะไรได้อีกบ้างนะ อันนี้เราน่าจะยัง ไม่ได้เปิด โอ้ หนู ฮะ เมื่อกี้เห็นมีลานอะไรอยู่ตรงหลังมันด้วย เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ ต้องกดปิดประตู นี่ไง ไม่ให้หนูเข้าไปได้ นี่เราได้ลานไขมาแล้ว ครบแล้ว เราก็ ไป ทำนาฬิกา ซ่อม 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 โอ้ เราจะต้องขันน็อตออกก่อน นี่ขันน็อตออกก่อน ขันน็อตออกให้หมด แล้วก็เปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ่าน ใส่ถ่านด้านนี้ นี่ขั้วบวกเหมือนกันเป๊ะ นี่ไง ได้แล้ว โอ้ เราจะต้องทำให้นาฬิกาหมุนได้ด้วย เราจะต้องเอาฟันเฟือง ฟันเฟืองมาต่อ ให้หมด อย่างนี้ใช่ไหม อ่า โอ้ นี่ไง ได้แล้ว เย้ นี่ไง ได้นาฬิกาปลุกแล้ว ตื่นซะดีๆนะพี่ชาย ได้เวลาไปเล่นกันแล้ว ตื่นเถอะนะ เนี่ย ฮะ โอ้ยใจร้ายจังเลยอะพี่ชาย
Cukup banila cakap.
ไปเล่นกันเถอะนะ เออไม่เอา ง่วง ไม่อยากเล่น อืม นี่ รู้จักไหมเกมบอย ไปเล่นเกมบอยดีกว่า ฮะ อะไรของคุณพี่ชายเนี่ยเล่นกันเถอะ เฮ้ยคุณพี่ชายนี่ฮะน้องหมาอย่าไปเหยียบเดี๋ยวน้องตื่น จะดังจะดัง คุณพี่ชาย คุณพี่ชายจ๋าไปเล่นกันเถอะน่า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 ไปเล่นกันเถอะน่าไปเล่นกันเถอะอ่า นิสัยไม่ดีเลย เราจะต้องทำอะไรนะน้องหมาเหรอเล่นกับน้องหมาได้ไหม ว่า
Hamichika mamanina.
น้องหมาไม่อยากตื่น เราจะต้อง
Wakajunu bibiri.
โอ้หากุญแจมาเปิดลิ้นชักก่อน
Malovechika la kuku.
โอ้กุ๊กกูเราต้องทำนาฬิกาปลุกให้ดัง วิทยุ วิทยุก็เล่นไม่ได้ระบายสีได้ไหม
Ooh.
โอ้โหนี่เล่นระบายสีคนเดียวก็ได้ อยากจะเล่นระบายสีจังเอ๊ะ หนังสือนิทานนี่นะ กาลครั้งหนึ่งมีเจ้าชายกบตนหนึ่งกำลังยืนด้วยความสง่าผ่าเผย แต่แล้วเอ๊ะนั่นเสียงอะไรนะ ฮะ หมีควาง หมีควางมาหนีแล้ว พวกเราสามทหารเสือจะสู้กับมันเอง ว้ายน่ากลัว แล้วเจ้าหมีก็จับเจ้าชายกบมาไว้เป็นตัวประกันอ๋อเราจะต้องไปดึงดาบวิเศษขึ้นมาเพื่อสู้กับเจ้าหมีควางตัวนี้ขั้นตอนแรกเราจะต้องไปตามหากล่องกรรไกร แล้วก็สี แล้วมาประกอบรวมกันกลายเป็นหมีควางอ่าเราจะต้องไปประดิษฐ์สิ่งนี้สินะ เมื่อกี้เราได้สีมาแล้วหนึ่งอันเราจะต้องไปหากล่องเมื่อกี้เราเห็นกล่องอยู่ด้านนี้ นี่ไงกล่องน้องแมวจ๋าขอกล่องได้ปะอ้าย ดุจังเลย อืมอันนี้ล่ะมีอะไรอยู่ อืมว่ากางเกงใน ว่าผ้าคลุมฮะเป็ดคุณเป็ดจะอืมไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันนี้ อืมนี่ไงลูกบอลลูกบอลเหรอ เอาลูกบอล เอาลูกบอลมาให้คุณแมวได้ไหมเล่นไหมคุณบ้าไม่เล่นเหรอ โอเคไม่เล่นก็ไม่เล่นอันนี้ล่ะ เออกระดิ่งเหรอโห เอาไปทำอะไรได้นะ เราเอากระดิ่งมาให้คุณแมวได้ไหม คุณแมวจ๋าคุณแมวว้ายดุจังเลย ไม่เอาดีกว่าไปเล่นกับคุณหมาดีกว่า คุณหมาคุณหมาคุณหมา คุณหมาเรา นี่ไงเอาลูกบอลเล่นกับคุณหมาได้ไหม คุณหมาจ๋า
Hamichika mamanina.
หมาไม่ตื่นอ่ะอืมเอากระดิ่งสั่นจะตื่นไหม คุณหมา คุณหมาขาได้เวลาตื่นแล้วนะคุณหมาขา โอ้คุณหมากำลังนอนหลับฝันดีเหรอเนี่ย คุณหมาขาตื่นได้แล้วค่ะ เราจะต้องอ๋อเราจะต้องดันน้องแกะให้เข้าไปอยู่ในจุดนี้
เมื่อกี้เราทำพลาดไปนิดนึง เราใจร้อนเกินไป
เราจะต้อง ดันคุณแกะลง แล้วก็ไปขวาลงแล้วก็ซ้ายนี่ไงได้แล้ว ฮุเลฮุเลฮุเล เย่ ฮะ เสียงใครเมื่อกี้ตื่นแล้วตกใจห้องห้อง เอ๊ะคุณหมาตื่นแล้วนี่นี่คุณหมาคุณหมาเล่นลูกบอลไม้นี่ นี่ลูกบอลเล่นไม้เล่นไม้อ๋อเราจะต้องเล็งให้ให้ ให้โดนเป้าเหรอ ฮึบ ฮึบนี่แน่โอ้ยโอ้ยคุณหมาไปเก็บลูกบอลแล้ว ฮะโอ้ย โอ้ย คุณแม่จะดุไหมล่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยหัวฟูเลย อ้าวคุณหมาไปไหนแล้วไปด้วย คุณหมาจ๋า นั่นไงคุณหมา คุณหมาคุณหมามาไล่น้องแมวให้หน่อย ไอ้แมว ไอ้แมวไอ้แมว ว้ากลัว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  แล้วก็จะได้กล่องมาแล้ว ใช่ไหม ใช่สินี่ไงได้กล่องมาแล้วเย้ ยังขาดอะไรนะกรรไกรใช่เรายังขาดกรรไกร กรรไกรเอ๊ะ เอิม มีน้องหมามีน้องแมวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกคุณปู่ แล้วก็นกกุ๊กกู นาฬิกาสินะ ต่อไปคงต้องเป็นนาฬิกานาฬิกา นี่พี่ชายพี่ชายเห็นกรรไกรบ้างไหมพี่ชาย ลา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 แฮ่ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ ต้องเป็นของนาฬิกาแน่ๆเลยติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้ว ได้เข็มนาฬิกามาแล้ว เราจะต้องนี่ไงใส่เข้าไป โห เราเหมือนจะเห็นเวลาอยู่ตรงนี้นะ นี่ไงในรูปนาฬิกาเป็นเวลาห้าโมง โอเคห้าโมง ห้าโมงห้าโมง ห้าโมง อืม โอ้ถูกต้องด้วยนั่นไงคุณนกมีกุญแจ ขอกุญแจนะ แล้วก็เอากุญแจมาไม่ใช่ เอากุญแจนี่สิ มาไข ใช่แล้วนั่นไงกรรไกรเราได้กรรไกรแล้ว เย้ <laughs> เสร็จฉันละ คุณพี่ชายอ่า นี่ เดี๋ยวจะหลอกให้กลัวไปเลย นี่นะนี่นะนี่แน่เสร็จแล้ว นี่แหละหน้ากากคุณหมีควาง เตรียมตัวให้ดีเถอะเจ้าพี่ชาย นี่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  มาให้จับซะดีๆย่า พี่ชายรอด้วยพี่ชายรอหนูด้วย ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มิติแห่งจินตนาการงั้นเหรอ โลกแห่งความฝันเมื่อกี้กำลังจะกลายเป็นจริงอย่างนั้นเหรอ โอ้ให้เรา เหยียบเจ้าตัวนี้จึงจึงจึง จึง จึง มาให้จับซะดีๆพี่ชายอ้าย โอ้ หมีควาง นี่พี่ชายหลุดไปในมิติอะไรแล้ว ฮะ ตอนนี้พี่ชายกำลังกลัวจนตัวสั่น โอ้เจ้าหมีไปหรือยังนะ โอ้ น่ากลัวเหลือเกิน ที่นี่คือที่ไหนฮะ ตัวอะไรน่ะ นายเป็นตัวอะไรเหรอ อ่าพอดีฉันต้องการแว่นตาน่ะ อ่า อ่า ปุ่มทำอะไรได้ ฮะ อะไรน่ะ ฮึบ ฮึบฮึบอ่า คืออะไรก็ไม่รู้น่ะ ทางนี้มีอะไรอยู่กัน โอ้ เจ้าหมีกวางนี่นะ โอ้ไม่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  ฉันกลัวเจ้าหมีกวางเหลือเกิน โอ้ นี่มันเรื่องราวในนิทานนี่นา เจ้ากบสามตัว เจ้ากบที่กำลังพยายามดึงดาบกัน เฮ้ นายอยากได้ที่เปิดกระป๋องงั้นเหรอ
Om om rap.
อ๋อพอดีฉันอยากกินของในกระป๋องนี่น่ะอ๋อแต่ แล้วนายล่ะทำอะไรอยู่เหรอ
Hey, Kana swish swish.
นายจะดึงดาบงั้นเหรออืมใช่ใช่แต่มันต้องใช้คนทุกคนเลยน่ะ แล้วนายล่ะทำอะไรอยู่เหรอ
Praktiko.
หืม เนอะช่วยเก็บหมวกให้หน่อยได้ไหม อืมมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
Oshafisetaki.
มีอะไรก็ไม่รู้แหละ อันนี้อะไรถ้วยเหรอ
Ooh.
ถ้วยอะไรอะเฮ้ย ฮะ ตัวอะไรน่ะ โอ้ โอ้ยอุ้ยเจ็บนะ คืออะไรเนี่ย ถ้วย ถ้วยถ้วยถ้วยเอาไปทำอะไรได้ถ้วยทุกตัวนี้ต้องการแว่นอันนี้คือที่เปิดกระป๋อง ปุ่มที่กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืมอ๋อ นี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นน้ำผึ้ง
Shloni gupi reki.
น่าจะเป็นน้ำผึ้งนะ แล้วต้องทำยังไงต่อ โอ้ถ้าเราเอานี้กดน้ำผึ้งได้ไหม ไม่ได้
Shloini kolimahe.
ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ เฮ้ยฉันเห็นอะไรอย่างอย่างมีด นั่นมีด
He.
ฮึบ อ้อ
Ha.
มีด
Ma.
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยตกใจแทบตายเลย เจ้าหมีควางเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย
Ooh. Hmm.
ฮึบอืมขอมีดไปแล้วนะ จึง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  เราน่าจะต้องเอามีดอ่า ใช่ไหมใช่นี่ไง เอามีดมาผ่าต้นไม้แล้วเราก็เอาถ้วยมาลองน้ำผึ้ง ไม่ใช่น้ำผึ้งสิ มันต้องเป็นน้ำของต้นไม้ มันมันเป็นยางไม้มันไม่ใช่น้ำผึ้ง เราเราจะเข้าไปเอานะเออ ฮะ
Mm-mm.
อืออืออ่านี่ไง
Hey.
อ่า
Hey.
โอ้ เราล่อให้เขาออกจากโพรงไม้ไปได้แล้วนี่ไง นี่เราได้แว่นมาแล้ว เราได้แว่นมาแล้ว นี่นี่คุณผู้ตัวน้อย นี่ฉันได้แว่นมาแล้ว เอาแว่นมาให้แหละจะได้อ่านหนังสือไม่เสียสายตานะ แล้วก็อย่ามาอ่านหนังสือในที่มืดแบบนี้ด้วย โอ้โหเป็นไงล่ะ เออ
Mm.
ขอนะกิ่งไม้อ่ะ
Mm.
อือหือ เราสามารถเอากิ่งไม้มาเขี่ยอันนี้เลยได้ไหม ฮึบ เงี้ย
Oshafisetaki.
ไม่ได้เหรอแล้วถ้าเราเอาไปอ่าเราไปเขี่ยหมวกก่อนนี่ไง ขอลองหน่อยสิฮึบนี่ไงได้แล้ว ได้หมวกแล้วล่ะคุณกบ ขอบใจมากเลย อืม อ๋อเราจะได้คุณกบมาเป็นพรรคพวกคุณกบ คุณกบเนี่ยอยากได้อันนี้เนี่ย กบอยากได้อันนี้คุณกบ อืมคุณกบไม่ช่วยเลย
Maui.
เนี่ยคุณกบได้ไหมนั่นแหละปีนเอาหน่อยอึ๊บนั่นแหละดึงอึ๊บ
Oshafisetaki.
ไม่ได้เหรอ อันนี้ทำอะไรอ่ะ คุณกบลองไปยืนตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
Krakatakao.
โอ้ กดปุ่มจังอ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอเค โอ้เราเห็น แท่งสีฟ้าๆอะไรสักอย่าง โอ้ คุณกบโอ้เราให้คุณกบเป็นตัวล่อได้ แล้วเราก็ อ่าแอบเข้ามาเอา เฮ้ย ขอเอาไปไหนอ่ะ ขอได้ไหม ขอแท่งสีฟ้าๆนั้นนะ ชวนเล่นหมากฮอตเหรอ โอเค ได้เลย มาเจอกันหน่อย นี่นะชนะแล้วเย้ วู้ ฮ่ายอมแพ้แล้วก็ส่งมาซะดีๆฮ่าได้แล้ว อุ้ยคุณหมีควาง คุณหมีควางจ้า นี่นี่คุณหมีควางฮ่า โอ้ยคุณหมีควางไปเร็วๆคุณกบ ผมคิดว่า แท่งเมื่อกี้น่ะจะต้องใส่ไอ้รูๆอันนี้แน่ๆเลย มันเหมือนคันโยกอะไรสักอย่าง ใช่ไหม เฮ้ โอ้ คุณกบมายืนรอตรงนี้ได้ไหม เนี่ย เนี่ยคุณกบคุณกบมายืนรอตรงนี้ได้ไหม นะนะ โอเค โอเค แล้วเราก็ไปสับคันโยกล่ะ คุณกบไปเลย โอ้โห ได้มาแล้วนี่ไง เย้ ขอที่เปิดกระป๋องหน่อย แล้วเราก็ต้องเอาที่เปิดกระป๋องมาให้กับคุณกบ อีกหนึ่งตัว นี่คุณกบ ฉันได้ที่เปิดกระป๋องมาแล้วนี่ฉันเปิดให้เอาไหม เอาไปเด อืมนี่ไง อืมอืมอืมนี่แน่นี่แน่ น่าโอ้กระป๋องแมลงเหรอเนี่ย นี่นี่นี่แมลงมาดิว้าย โอ้ยแมลงเต็มไปหมดเลย อืมกิน ฮะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยโอ้ย โอเคมาเข้าแก๊ง ครบสามคนแล้วนี่ มา เรามาดึงดาบกันดีกว่า เนี่ย มามาช่วยกันเร็วๆ คนเดียวจะไปดึงได้ยังไงเล่า ฮึบ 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 เยฮึบยะฮึบยะฮึบยะเฮ้ยนะฮะ เกือบตายไปแล้วไหมล่ะ ฮึม ฮามข้าคืออัศวิน เอาละ ได้เวลาไปปราบเจ้าหมีควางแล้ว ฮึม มาเจ้าหมีควาง ข้าคืออัศวินที่ได้รับมอบหมายมาปราบเจ้า เตรียมตัวตายดียา อ้าว แกล้งตายดีกว่า ทำไงดี ทำไงดี โอ้ย คุณกบ ฮะ โอ้โห คุณกบจ๋า โอ้โหอ่านี่เรามุดหนีไปได้ คุณกบ ขอบคุณครับคุณกบ แล้วเจอกันนะคุณกบ เอาไว้เจอกันใหม่นะ อ๋อ โอ้เราต้องรีบหนี เราต้องรีบหนีออกจากคุณหมี คุณหมีโอ้ อะไรอะถ้ำโอ้คุณหมีตามมา เราต้องรีบไปแล้ว เราจะต้องหนีคุณหมี เราจะไปเส้นสีแดงไม่ได้ อ่า โอเค โอ้ คุณหมี เย้ ด่านที่สอง เราเข้าไปใกล้ไม่ได้ เพราะคุณหมีจะต้องเห็นเราก่อน เพราะงั้นเราจะต้องหลอกให้คุณหมีเดินมา แล้วเราก็หลบ ใช่ โอ้ คุณหมีตามมาแล้ว คุณหมีตามมาแล้ว รีบหนีแล้ว รีบหนีแล้ว เย้ ด่านที่สาม ใครบอกว่าการเป็นเกมของเด็กแล้วมันง่ายกันล่ะ ตามมาเลยคุณหมี ตามมาคุณหมี ตามมาตามมาคุณหมี โอ้ยคุณหมีน่ากลัว มาสิ ไปแล้วคุณหมี ว้ายคุณหมีมาแล้ว คุณหมีมาแล้ว เย้ โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย เออมีตุ๊กตาสีทองทองอะไรให้เก็บด้วยล่ะ
เราน่าจะพลาดได้ เราลองดูก่อนดีกว่า อ่า เราวิ่งอ้อมไปก่อนเราวิ่งอ้อมไปก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะไม่ได้เราต้องใจเย็นๆ เพราะถ้าคุณหมีเห็นแล้วเราจะถูกจับได้
เราต้องรีบไปแล้ว คุณหมีตามมาแล้ว ฮะ ตุ๊กตาไม้เหมือนจะเป็น ตัวแทนเด็กชายของใครสักคนหนึ่งเรารีบหนีก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว ด่านเดียวอีกด่านเดียว โอ้เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะเนี่ย
คุณหมีมาคุณหมีตามมาตามมาเร็วๆตามมา
ทันไหมอ่ะทันไหมอ่ะทันแล้วเย้ เย้หนีคุณหมีสำเร็จแล้ว เฮ้ยฉันหนีคุณหมีสำเร็จแล้วเย้ เอาละครับใน part แรกเราขอจบไว้เท่านี้ก่อนและเดี๋ยวใน part ต่อไปเรามาผจญภัยในแดนแห่งความฝันนี้กันต่อว่ามันจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงที่ใดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วมาติดตามกันต่อใน part หน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ